3อันดับร้านข้าวแกงที่ผมชอบมีร้านอะไรบ้างเดี๋ยวผมพาไปดูครับเริ่มกันที่อันดับ3นะครับกับร้านดาวใต้นะเป็นร้านข้าวแกงใต้รสเด็ดย่านพรานนกร้านนี้รสชาติไปทางกลางๆนะครับออกแนวกลมกล่อมทานง่ายไม่เผ็ดจัดจนเกินไปมีเมนูหลากหลายนะครับโดยรวมแล้วอร่อยทุกเมนูคนกินเผ็ดไม่เก่งก็ทานได้สบายครับอันดับที่2นะครับร้านก๋วยเตี๋ยวนายอ้วนนะครับไม่ต้องแปลกใจนะครับชื่อเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวแต่เขาเนี่ยขายทั้งก๋วยเตี๋ยวและข้าวแกงครับที่สำคัญนะทำอร่อยด้วยผมมาทีไรนะครับเบิ้ลข้าวนะครับประมาณ3จานตลอดที่ร้านนี้นะครับมีเมนูเยอะมากๆจะโดดเด่นในเรื่องแกงพวกแกงเนื้อแกงขี้เหล็กร้านนี้ทำแกงอร่อยมากครับร้านจะอยู่ย่านบางขุนนนท์ถ้าใครผ่านไปผมแนะนำให้ไปลองครับอันดับที่1นะครับผมยกให้ร้านนี้เลยครับครัวคุณภาผมเรียกร้านนี้ว่าข้าวแกง100คิวครับผมมาถึงได้คิวที่80กว่าแล้วแต่ไม่ต้องกลัวนะครับร้านนี้เขารันคิวเร็วมากๆผมรอไม่ถึง10นาทีก็ได้ทานแล้วจุดเด่นของร้านนี้คือรสชาติที่จัดจ้านตามสไตล์อาหารปักใต้เลยครับแต่ยังคงความกลมกล่อมไม่เผ็ดโดดที่สำคัญมีเมนูเยอะมากๆและอร่อยทุกเมนูใครชอบอะไรก็เลือกได้เลยร้านจะอยู่ริมถนนราชพฤกษ์ขาเข้าเมืองใครผ่านมาแถวนี้อย่าลืมแวะมานะครับรับรองไม่ผิดหวังและนี่นะครับคือ3อันดับร้านข้าวแกงที่ผมชอบที่สุดใครชอบร้านไหนกันบ้างหรือมีร้านเด็ดๆแนะนำคอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะตามไปกินครับ